วันนี้นี่ใจมากเลยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นการรวม ambassador ที่แบบว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะวันนี้เอ่อ o t a a Revive ก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยก็มีเกรสมีฟิลม์มแล้วก็ที่สําคัญเลยคือมีแบรนด์แอมจากเกาหลีนะคะเป็นแบรนด์แอมของเอเชียคือคุณคุณคิมฮียซุนนั่นเองนะคะคิมโซฮยอนตัดใหม่นะคะ543อ่สาทุกคนเริลเล่มใหม่นะคะคิมโซฮยอนย โอเควันนี้นะคะก็ดีใจค่ะเพราะว่าเบ็โรเทอร์รฟ์นะคะจัดงานยิ่งใหญ่นะคะเปิดตัวแอมบาสเดอร์นะคะครบทั้ง3คนเลยก็คือมีเกรซมีฟิล์มแล้วก็มีค so ิมโซฮยอนด้วยค่ะใช่ค่ะแล้วก็เจอเขาเมื่อกี้เขาน่ารักมากเลยแล้วก็ผิวดีมากๆเพราะว่าพวกเราฉีดรีไวฟ์กันใช่ ให้ความสาคัญอยู่แล้วค่ะเพราะว่าแกาจะทํางานทุกวันนะคะแล้วก็คนจะชอบถามเออใช้อะไรอะไรยังไงคือเราก็บํารุงสกินแคร์อะไรปกติค่ะแต่ว่าเราต้องมีเคล็ดลับที่มันมากกว่านั้นเป็นพิเศษเพราะว่าผิวเราต้องพร้อมใช้ตลอดเวลาคือสโลแกนของเขาคือผิวพร้อมใช้เพราะว่าไม่ว่าจะงานไหนอะไรก็ตามจะงานด่วนเข้ามาจะงานดึกจะงานเช้าพักผ่อนน้อยยังไงเราต้องมีตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทําให้ผิวของเราพร้อมใช้ในทุกสถานการณ์ค่ะ สำหรับเกรสนะคะก็คงมองในเรื่องของสารสกัดแล้วก็มองในเรื่องของแบรนด์ออ Brand, แล้วกออ็อะไรต่างๆที่มันมันเป็นมวลรวมนะคะเพราะอย่างการศึกษาว่าจะใช้อะไรสักอย่างนึงงก็ว่าปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้ค่อนข้างมากขึ้นรู้เรื่องสารสกัดรู้เรื่องอะไรมากขึ้นดังนั้นนะคะมันเราเราเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วเพราะว่าเราคุ้นชินกับชื่อสารสกัด แล้วก็รวมถึงเรื่องของแบรนด์หรือกลไกต่างๆในการทํางานของผิวหน้าชั้นของผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเอตัวเกสเองก็มีโอกาสได้ได้เรียนตรงนี้มาพอสมควรเหมือนกันใช่ค่ะใช่ทางการมากๆเลยตรงนี้เม้ากันเสียงดังมากสุดๆอ,อยากสวนเหมนเราโอเคว,ว้า <laughs> สำหรับใครนะคะที่อาจจะมีผิวสวยใสยมีผิวพร้อมใช้นะคะแล้วก็มีผิวแบบกลาสกินโดยที่มีสุขภาพที่ดีนะคะจากภายในเลยนะคะก็มาลอง r e ว i ฟ์กันนะคะ b e l o อเทอร์ลรีวนะคะรับรองว่าจะไม่ผิดหวังเหมือนเกรซเลยคือเรียกได้ว่าตัวเองขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเราทำงานทุกวันแต่งหนะ้าทุกวันเราจำเป็นต้องมีผิวพร้อมใช้ในทุทกๆวันที่ดีที่สุดค่ะก็มาได้นะ,ค,ะคุณอาจจะสวยกว่าเกรซอีกนะคะเียเ้ารื่องค่ะ เออค่ะก็จากจากจากที่มีดราม,ม่าที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่มีโอกาสได้มาชี้แจงอย่างเป็นทางการคือมันเป็นเรื่องเพลงบายพอลานะคะซึ่งคอนเซ็ปต,ต์ของเกรซนะคะในเพลงแต่ละเพลงที่ผ่านมาเกรซจะมีการเล่นคําอยู่แล้วตั้งแต่เฮิร์ทเรทก็เล่นมาจากฮาร์ดเรทคือการออกกําลังกายแล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นตัวเอง แล้วก็เพลงเพลงถัดมาก็คือกดไหลย้อนก็มาจากกรดไหลย้อนเนื้ออะคะมันก็เป็นเรื่องโรคเราก็เลยเ,ออเดินสายทางนี้เลยแล้วกันก็เลยเป็นเพลงไบยพลาแล้วก็คล้องกับความว่าไบโพลานั่นเองซึ่งตรงนี้คะ่ะก็มีคนบางกลุ่มก็เข้าใจแล้วคะ่ะว่ามันจะมีคนบางกลุ่มที่เซนซิทีฟที่เขามีปัญหาตรงนี้จรงิงๆเขาก็มองว่า Grace เกรซเอิไปตั้งชื่อล้อเลียนแต่ว่ามันไม่ใช่คือคำจริงแล้วเนี่ยคำ mm. ว่าไบโพลาเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะมา เหยียดหรือว่าบูลลี่หรือว่าล้อ law, อะไรตรงนี้เลยอะค่ะเพียงแต่ว่าเพลงอะค่ะม,มันเดินทางของมันเพียงแค่3นาทีแล้วชาร์เลนจ์ต่างๆเนี่ยมันก็มีเวลาเพียงแค่15ถึง30วินาทีแล้วโตเกรสเองก็เป็นนักร้องไม่ได้มีโอกาสมา Educate คนมากพอก็ขอใช้โอกาสนี้ในการแอดูเคชันอแล้วกันเพราะว่าบางคนนะยังไม่เข้าใจว่าโรคไบโพลาร์จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การที่อยู่ดีๆแล้วหัวเราะแล้วร้องไห้หัวเราะร้องไห้สลับกันในทันทีอันนั้นอะ่ะไม่ใช่คำว่าไบโพลาร์เนี่ยมันมี2อ,อาการอาการแรกเลยก็คือการแมนเนียมีความมั่นใจสูงมีความสุขผิดปกติมีความร่าเริงหัวเราะตลอดเวลากับอีกอย่างหนึ่งก็คือดิเพรสก็คือโรคอาการของมีอาการซึมเศร้าไปทางซึมเศร้าไม่มีความมั่นใจเก็บตัว มีความโศกเศร้าผิดปกติซึ่งสองอย่างนี้ค่ะมันจะมี Lead t i m มของมันมันไม่ใช่เป็นการเป็นแล้วสลับเป็นไปมาภายใน5นาทีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะมันจะเป็นช่วงที่เขาเป็นช่วงช่วง่งอาทิตย์2อ,อาทิตย์แล้วแต่ระยะเวลาของอาการแล้วก็ความหนักหนาของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนตรงนี้ค่ะก็ไม่เท่ากันซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มีการรักษามีผู้ป่วยที่ค่อนข้าง หายแล้วเยอะเหมือนกันค่ะมันก็เหมือนคล้ายๆกับโรคซึมเศร้าที่ต้องการกําลังใจแล้วก็ความเข้าใจจากคนรอบข้างดังนั้นนะคะเกก็เลยอยากจะให้ตรงนี้อยากให้ทุกคนแบบอยากอยากจะมา raise awareness เรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าก่อนที่เกสจะมาทําเพลงอะคะ่ะเกก็ได้มีความเข้าใจเพียงแต่ว่าเราในพาร์ทของการเป็นนักร้องนะคะเราก็ไม่อาจาที่จะสามารถที่จะไปนั่งอธิบายให้ทุกคนแบบเข้าใจได้โอกาสนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ทําให้เราได้ raise awareness เรื่องนี้ไปด้วยในตัวเลยก็แล้วกัน ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆเพลงอะค่ะมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจด้วยซ้ำสำหรับคนที่ซัพเปอร์อยู่ใน toxic ท็อกซิกเรลชั่นชิพที่ที่แบบว่าเวลาที่เขามาค่ะเวลาที่เขาทักมาหรือเขาอยู่กับเราเรามีความสุขแต่เวลาที่เขาไม่อยู่หรือว่าเขาหายไปเรามีความทุกข์มันก็เลยเป็นการเปรียบเทียบความรักในสองแง่ว่าถ้าเราคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาสามารถทำให้เราสุขสุดๆแต่ทุกข์สุดๆได้ในขณะเดียวกันนั่นมันเป็นความรักที่ มันถือว่าเป็นท็อกซิกเรลชั่นชิพเพราะว่าความรักที่เวลาที่เราขาดเขาไม่ได้เนี่ยมันเหมือนสารเสพติดซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเราต่างคนต่างคนที่จะมีเฮลตี h เรลชั่นชิพเนาะในการทำงานในการใช้ชีวิตเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายต่างๆของตัวเองอะคะ่ะความรักเนี่ยถ้ามีแล้วดีก็ดีถ้าไม่มีก็ต้องขอบายพอแล้วก็ต้องขอลาอเป็นอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ เห็นนะคะก็มีโอกาสได้เห็นคือเกรซอะ่ะไม่ได้เล่นทวิตเตอร์เป็นหลกักแต่ว่าก็มีโอกาสได้เห็นค่ะแล้วก็ทางค่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสําคัญในเรื่องเรื่องตรงนี้มากๆก็เลยก็เลยเปลี่ยนชื่อบายพอลาแล้ววงเล็บบายพอลาเนี่ยก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนเหลือแค,แค่คำว่าบายพอลาค่ะแล้วสำหรับเกรซเนี่ยเกรรู้สึกว่าเกรซไม่อยากให้หลายๆคนที่ตัดสินนะคะ คิดไปเองเพราะว่าเกรซอะยังไม่มีโอกาสได้มาบอกแล้วก็เรายังไม่ได้มีการ PR อะไรเลยเพลงมันเพิ่งเริ่มปล่อยเลยอะแล้วแล้วมันก็เจอดราม่าตรงนี้แล้วเลยเงี้ยค่ะคือยังไม่ทันได้เกิดก็โดนคุมกำเนิดซะแล้วก็ มีค่ะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อโอเคตัดคําว่าบายโพล่าออกแล้วก็ในเรื่อง Challenge อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะสื่อสารเนี่ยก็ระวังมากขึ้นก็เรียกได้ว่าตัดออกเลยดีกว่าค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้มี Challenge อะไรที่แบบว่าที่จะที่จะทําให้หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นการอธิบายหรือการให,ให้ให้ข้อมูลความหมายแบบผิดๆอะไรประมาณมมามน,านาั้นเอาจริงๆไหม,ไหมกระทบเต็มๆเลยอะคือ คือไม่ได้โปรโมตประมาณสองอาทิตย์เลยค่ะที่แบบที่ที่ทหายไปอะค่ะแต่ก็คือแกถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ก็เข้าใจในบริบทเพราะว่าเราจะมาบอกว่าเป็นคนกลุ่มเล็กก็ไม่ได้หรอกเราเขาก็คือคนกลุ่มหนึ่งในสังคมเหมือนกันท,ที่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 รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเราก็แคร์ค่ะถึงแม้จะเป็นคนกลุ่มเล็ก กลุ่มเล็กเลๆแต่ว่าเราเราก็แคร์มีหลายคนมากๆเลยค่ะที่ที่รู้สึกว่าทําไมต้องเปลี่ยนชื่อด้วยมันก็เป็นกิมมิคเป็นการเล่นคําเขาก็มองเป็นเรื่องบวกก็มีเช่นเดียวกันตรงนั้นก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าสําหรับใครบางคนที่ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นท็อกซิกรู้สึกว่าที่ผ่านมามันมันมัน,มนแย่คือเกรซมอบดอกไม้ให้คุณแต่คุณอย่ามองเป็นมีดได้ไหมเพราะเราไม่ได้รู้สึกเราไม่ได้ เรียกได้ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทําร้ายแบบนั้นนะคะเพลงมันให้กําลังใจด้วยซ้ําให้ให้บายให้พอให้ลาก่อนประมาณนี้ใช่อันนี้แกว่าเป็นสิ่งสําคัญที่โลกโซเชียลควรควรที่จะให้โอกาส ตัวเราในการที่จะจะบอกจะพูดอะไรก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรใดๆออกไปอะค่ะแต่เกสเข้าใจทั้งค่ายเพลง Spi c ซีดีของเกสว่าเขาต้องออกมาแก้ปัญหาณนะตรงนั้นเลยเพราะว่ามีเรื่องของคนแต่งของอะไรที่มันโดนผลกระทบกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงต้องหยุดแล้วพูดตามตรงว่าก็ในส่วนของโรคก็คงต้องหยุดแล้วก็เอาเพลงอะไรที่มันเป็นตัวเราเองมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะนําเสนอในแง่มุมอื่นแต่ว่าสนุกแน่นอนตอนนี้กําลังทําเพลงใหม่อยู่ค่ะเพลงนี้ก็ไปหาฟังกันได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีขั้นตอนของการโปรโมทอะไรแล้วเพราะว่ามันเจอในเรื่องของดราม่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งใจนะก็ท้อไหมถามว่าท้อไหมก็ท้อแหละแต่ว่าก็ลิงก็ถือไปก่อนแล้วกันฉันก็ยังไม่ถือ <laughs> เพราะว่าฉันก็จะต้องสู้ต่อออกมาต่อคือเราไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะว่ามันอะไรเพลงทําเพลงออกมานานาจิตตังเราถือว่าเราทําเพลงเนะี่ยทำเป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งโอเคมันมีคนที่ชอบแล้วมันมีคนที่ไม่ชอบ ดังนั้นก็ก็ก็นานา,นาจิตตางเราก็ทําความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะเราอยู่ตรงนี้เราเราเราอยู่มานานแล้วด้วยเราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแค่แค่ไม่อยากให้ใครที่รู้สึกไม่ดียังคงรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เออถือโอกาสเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้ออกมาพูดแล้วก็ raise awareness เรื่องของ bipolar จริงๆค่ะ